ตำนาน ชิโรซึกิ ดวงจันทร์สีขาวเลือดณหุบเขาลึก ในแถบโทโฮคุมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่หายไปจากแผนที่มานานแล้วเรียกว่า ยูกุเระ หมู่บ้านที่คนในพื้นที่พากันเลี่ยงไม่เอ่ยถึงเพราะในทุกๆ รอบ หนึ่งร้อย ปีจะมีคืนหนึ่งที่พระจันทร์ปรากฏเป็นสีขาวเจิดจ้าเหมือนหิมะที่เปื้อนเลือดคืนที่ถูกเรียกว่า ชิโรซึกิ ดวงจันทร์ขาวที่ไม่ควรเงยหน้ามองจุดเริ่มต้นแห่งความตาย เมื่อหลายร้อยปีก่อนในหมู่บ้านยูกุเระมีหญิงสาวชื่อซึกิโยะสวยดั่งเทพธิดาแต่ถูกเลี้ยงดูในศาลเจ้าแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นร่างทรงผนึกคำสาปเธอเติบโตมากับเสียงสวด และพิธีกรรมอันโหดร้าย การจ้องพระจันทร์จนตาแทบบอดเพื่อปิดผนึก อาคาโยวเร วิญญาณโลหิตที่สิงอยู่เหนือแสงจันทร์แต่คืนหนึ่งซึกิโยะหลงรักชายคนหนึ่ง จากหมู่บ้านใกล้เคียง และทั้งคู่พยายามหลบหนีออกจากหมู่บ้านก่อนพิธีสำคัญจะเริ่มขึ้นผลคือคำสาปที่ถูกผนึกมาหลายศตวรรษถูกปลดปล่อย พระจันทร์ในคืนนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวจัดและแผ่พลังที่ทำให้คนในหมู่บ้านทั้งหมด ยกเว้นซึกิโยะตาบอดและเสียชีวิต ดวงตาแตกเป็นเส้นเลือดร้องไห้เป็นเลือดจนสุดท้ายร่างก็แห้งเหือดซึกิโยะผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวกลายเป็นเจ้าสาวของพระจันทร์ ติดอยู่ในโลกแห่งคำสาปเป็นร่างแค้นที่ปรากฏตัวพร้อมพระจันทร์สีขาว ตำนานเล่าต่อมาว่า หากคุณได้ยินเสียงขับกล่อมโบราณ ที่ไม่คุ้นหูในคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่าหยุดฟังหากคุณเห็นแสงจันทร์สีขาวสว่างผิดปกติอย่าหันมอง เพราะหากคุณเงยหน้าขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาของคุณจะ เห็นเธอซึกิโยะในชุดขาวชุ่มเลือดกำลังยิ้มอยู่ในแสงจันทร์ และนั่นคือช่วงวินาทีสุดท้ายของคุณ เธอจะควักดวงตาคุณไปเพื่อมอบแสงคืน ให้พระจันทร์เรื่องราวจากคนที่ยังรอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง เข้าไปถ่ายภาพสถานที่ร้างที่คาดว่าเคยเป็นหมู่บ้านยูกุเระพวกเขาเจอศาลเจ้าครึ่งพังทลายมีรอยเลือดแห้งบนผนังที่เรียงเป็นคำว่า คืนดวงตาแห่งจันทร์มาวันรุ่งขึ้นมีเพียงคนเดียวกลับออกมาได้ ชายคนหนึ่งที่ตาบอดสนิท และพูดแต่คำว่า เธอมองฉันก่อนฉันไม่ทันเบือนหน้า